ค่ะสอบถามนิดนึงค่ะวันนี้จะมาแจ้งความในเรื่องอะไรบ้างคะ
ค่ะวันนี้ก็จะมาแจ้งความดำเนินคดีข้อหาหมิ่นประมาทนะคะกับนายแพทย์ชลธิศ สินรัชตานนท์แล้วก็นายแพทย์ธนวัฒน์โชติมา รวมถึงทนายความด้วยนะคะที่ได้ร่วมกันแถลงข่าวเมื่อวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 59 ที่ผ่านมาค่ะ ว่าเรื่องของนางสาวโสภาเชิงสมอเนี่ยเคยได้ให้สื่อมวลชนเนี่ยสัมภาษณ์ว่าได้ติดต่อเข้ามาทำศัลยกรรมกับคุณหมอชลธิศแล้วถูกสปริงหลอกลวงซึ่งข้อเท็จจริงนั้นมันไม่เป็นความจริงค่ะ
วันนี้ก็คือเรา เริ่มที่จะดำเนินคดีในข้อหาหมิ่นประมาทเช่นเดียวกันนะครับอีกหลายๆข้อหาที่เตรียมอยู่ครับ
แจ้งหรือว่าสอบสวนมูลข้อเท็จจริงเพิ่มเติมเลยซึ่งเราต้องติดตามที่แพทยสภาต่อไปด้วยค่ะ ไปร้องค่ะตั้งแต่น่าจะประมาณ 17 เมษายนนะคะ 17 มีนาโทษทีค่ะใช่จนป่านนี้ค่ะทางแพทยสภาเนี่ยยังไม่ติดต่อเชิญสปริงเข้าไปให้ปากคำสอบสวนเพิ่มเติมเลยนะคะ
มีนา แล้วก็ยังไม่มีคำสั่งใดๆ นะครับคือยังไม่ทราบผลเลยว่าทำอะไรไปถึงไหนอย่างไร
ใช่ค่ะซึ่งมันเงียบมาก
นะ ก็ต้องไป อีกเคสหนึ่งก็คือที่แถลงร่วมกัน 3-4 คน อีกก็คือนายแพทย์ธนวัฒน์โชติมา ธนวัฒน์โชติมา เพราะคดีแรกก็จะเป็น3นะอีกคดีหนึ่งเป็นอีกเรื่องนึง โสภาคนเดียว เป็น2คดี
โสภานี่คนเดียวเหรอครับ
5 9 9 9